เกิดเรื่องราวแปลกๆที่จังหวัดนครนายกนะคะเมื่อชาวบ้านเนี่ยไปพบเจอพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะคะมีลักษณะก็คือคล้ายๆกับมีเม็ดตุ่มขึ้นทั่วองค์พระเลยนะคะว่าแต่ที่มาที่ไปทำไมถึงเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้ไปดูกันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมคะนี่นะคะเห็นไหมคะตุ่มเม็ดเล็กๆสีคล้ำๆขึ้นกระจายจนทั่วองค์พระพุทธรูปปางรำพึงซึ่งเป็นพระประจำวันเกิดวันศุกร์นั่นเองนะคะสูงประมาณ1เมตร50 เซนติเมตรที่เราเห็นอยู่นี้ก็สร้างความแปลกตาแปลกใจให้แก่พุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญที่วัดโบสถ์การ้องตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกแห่งนี้เป็นอย่างมากหลายคนเมื่อเห็นแล้วต่างนำมือเข้าไปลูบๆจับๆดูก็สัมผัสได้ถึงความเป็นเม็ดตุ่มแข็งๆผุดออกมาจากองค์พระ ชาวบ้านก็เลยนำดอกไม้ธูปเทียนเข้ามากราบไหว้และอธิษฐานขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ทีนี้หลายคนนะคะก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วจุดเริ่มต้นของการค้นพบพระพุทธรูปลักษณะแปลกตานี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวเราให้คุณพรชัยเทียนกระจ่างนะคะซึ่งเป็นพนักงานเทศบาลตำบลท่าช้างจังหวัดนครนายกเนี่ยหนึ่งในผู้พบเห็นคนแรกๆมาเล่าให้ฟังกันค่ะ
อ๋อ ทางวัดขอความร่วมมือจากทางเทศบาลนะครับ ให้มาช่วยล้างโบสถ์ จังหวะเราล้างโบสถ์แล้วเราเหลียวไปเห็นเอ๊ะทำไมพระปกติพระทั่วไปก็จะเป็นพื้นเรียบ แต่ทำไมพระองค์นี้ถึงมีเหมือน เม็ดผุดขึ้นมา เราก็มาลองสัมผัส ดู มันจะเป็นเม็ดอะไร ซึ่งเราก็คิดว่า มันไม่น่าจะใช่ การทำขึ้นมา น่าจะเป็นการ ขึ้นมาเองขององค์พระ
ขณะที่พระครูชลเขตพิทักษ์นะคะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดโบสถ์การ้องก็เล่าให้ฟังนะคะว่าพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยมีญาติโยมนำมาถวายเมื่อปี 2545 ตอนที่นำมาถวายก็เป็นพระพุทธรูปผิวเรียบปกติไม่มีลักษณะแบบตุ่มๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะแต่ผ่านมาระยะหลังอะค่ะก็เห็นตุ่มขึ้นเต็มองค์พระเลย อย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะคะมีความคิดเห็นจากรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ด้วยนะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook นะคะชื่อว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตนี่คือชื่อ Facebook Fanpage นะคะโดยอาจารย์เจตโพสต์โดยสรุปนะคะว่าดูจากภาพและคลิปวิดีโอที่เห็นพระพุทธรูปองค์นี้ยังไม่แน่ใจในสาเหตุมากนะครับ น่าจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบอย่างใกล้ชิดที่ตัวองค์พระก่อนแต่ขยายภาพดูแล้วมันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชั้นทองที่เคลือบพระพุทธรูปอยู่เกิดจากการโป่งแตกขึ้นมาทั่วทั้งองค์พระแล้วภาพบางมุมสะท้อนแสงเลยทำให้ดูเหมือนเป็นตุ่มสีดำงอกออกมาทั้งที่จริงๆก็คือ ความเสียหายของพระพุทธรูปนั่นเองนะคะแถมมีรอยแตกเกิดขึ้นด้านหลังของพระอย่างชัดเจนด้วยนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นที่วัดโบสถ์การ้องจังหวัดนครนายกค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ